ระทึกค่ะ แผ่นดินไหวที่ประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดค่ะ ตั้งแต่แอดเกิดมาแอดก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เกิดแผ่นดินไหวทั่วประเทศไทยเลยนะคะ แต่แอดเอาภาพของแผ่นดินไหวที่กรุงเทพมหานครมาให้ชมนะคะ ตอนนี้เป็นวินาทีที่ตึกถล่มที่สวนจตุจักรค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ผู้คนนะคะวิ่งแตกตื่นกันหมดเลยนะคะ วิ่งหนีนะคะ ช่วงเวลาที่ตึกที่สวนจตุจักรนะคะ ตึกที่กำลังก่อสร้างที่สวนจตุจักรถล่มนะคะ ผู้คนก็วิ่งกันอย่างโกลาหลเลยค่ะ วิ่งหนี วิ่งเอาตัวรอด วิ่งเอาชีวิตรอดนะคะ เพราะว่าฝุ่นมันมาเยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ วิ่งกันอลมนโกลหม่านโกลาหลกันหมดเลยนะคะ เมื่อเวลานะคะประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีค่ะ เป็นเวลาที่แผ่นดินไหวทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เป็นการแผ่นดินไหวครั้งแรกนะคะ ที่เกิดเหตุการณ์เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่เลยนะคะ ปกติแผ่นดินไหวนะคะ ไม่เคยเกิดความสูญเสียมากขนาดนี้เลยค่ะ ในประเทศไทยนะคะ แต่ครั้งนี้นะคะ ตึกที่กำลังก่อสร้างนะคะ ที่สวนจตุจักรนะคะ พังถล่มลงมาในพริบตาเดียวนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ เกิดจากโครงสร้างของตึกหรือไม่ เราก็ไม่ทราบค่ะ ปกติแล้วจะมีกฎหมายนะคะ เรื่องการก่อสร้างตึกนะคะ มีกฎหมายรองรับนะคะ ในการก่อสร้างตึกเพื่อความปลอดภัยค่ะ การสร้างตึกต้องรองรับแผ่นดินไหวด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าสร้างอย่างเดียวนะคะ เขามีกฎหมายเพื่อความปลอดภัยในการแผ่นดินไหวนะคะ แต่ตึกที่สวนจตุจักรทำไมพังง่ายดายขนาดนี้นะคะ ทั้งที่ตึกอื่นยังไม่ถล่มขนาดนี้เลยนะคะ ตึกอื่นก็แค่โยกเฉยๆค่ะ ความรุนแรงในการที่ตึกถล่มครั้งนี้นะคะ แผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้รู้ว่าการก่อสร้างตึกโครงสร้างตึกของสวนจตุจักรนะคะ มีความบกพร่องอะไรหรือไม่ หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบอีกครั้งนะคะว่ามีความบกพร่องมีการผิดพลาดอะไรในการก่อสร้างตึกที่สวนจตุจักรที่โดนแผ่นดินไหวถล่มนี้นะคะ ของวันนี้นะคะ